สวัสดีครับเข้าสู่ 24 ชั่วโมงที่ 2 หรือวันที่ 2 ของการค้นหาพระแท้ ตามรถแนบหรือตามวิธีการที่เซียนหลายท่านพูดกันไว้ว่า คุณมีความสามารถพอหรือยังที่จะไปแยกพระจาก แผงข้างทางและก็เอามาเป็นพระแท้เนี่ยครับ อันนี้ผมมาทำรีวิวนี้ให้เพื่อนๆได้ดูกันเมื่อวานเนี่ยผมซื้อพระสององค์นี้ในราคาเดียวกันอยู่ในกรอบลักษณะเดียวกันแต่พอเราเอามาล้างแล้วครับเราจะเห็นเนื้อหาเนี่ยแตกต่างกัน อันนี้ครับ อันนี้เนื้อหาแตกต่างกัน เนื้อหาสองตัวนี้บ่งบอกอะไรเราครับ บ่งเอาบ่งองค์ซ้ายมือหน้าจอก่อน อันนี้บ่งบอกถึงกุแตกลายงารากผักชี มวลสาร บ่อน้ำตายุบย่นย่ออันนี้บ่งบอกถึงอายุพระ อันนี้เขาเรียกว่าเนื้อถึงครับปูนเนื้อถึง อายุของ ลักษณะปูนหรือลักษณะปูนมุกเนี่ยถึงแต่ฝั่งนี้ครับ ก่อนหน้าที่จะมาวันนี้นี่อยู่ในกรอบนี่ดูแล้วเหมือนกันทุกอย่างเลยคราบอะไรมีเหมือนกันหมดแต่พอเอามาล้างแล้วนี่เราจะเห็นว่าเนื้อนี่ไม่ถึงครับ เนื้อไม่ถึง ความแข็งไม่มีเลย ความแข็งไม่มีเลย มวลสารก็ไม่แน่ใจว่าใช้มวลสารอะไรแต่ว่าที่แน่ๆเลยคือความแข็งนี้ไม่มี กุแตกลายงาไม่มีรากผักชีไม่มีแคนไซต์ไม่มียุบย่นย่อไม่มีครับ อันนี้ก็ไม่ใช่นี่ไม่คราบยุบย่นย่อ แม่พิมพ์แม่อะไรนี่ไม่มีความคมเลย อันนี้ผมให้ดู สององค์เปรียบเทียบ เปรียบเทียบเพื่ออะไรครับบางครั้งเราไปแยกพระมาแล้วเนี่ย ถ้าเราไม่ล้างไม่อะไรเนี่ยครับเรามาส่องเลยเนี่ย ปัญหาก็จะเกิดอย่างนี้ครับคือสององค์ที่ เนื้อหานั้นไม่ถึงแต่ถ้าเรามาล้างทำความสะอาดเราจะได้พระที่มีเนื้อหาแกร่งพอที่จะเป็นพระแท้ได้และเอามาส่อง ต่อมาผมจะเอามารวมกันแล้วก็ให้ดูลักษณะความหนาบางขององค์พระ นี่คือความหนาบางขององค์พระครับเวลาอยู่ในกรอบเราก็จะเห็นว่าฝั่ง องค์หนาเนี่ย รู้สึกว่าจะดูดีกว่าด้วยซ้ำเพราะคราบเก่าคราบอะไร เหมือนเหลืองๆเหมือนเต็มไปหมดเลยเหมือนคล้ายๆว่า น้ำหนักในวินาทีที่เราดูเนี่ยจะชี้ไปทางนี้ด้วยซ้ำว่าแบบนี้ต่างหากมั่งที่จะเป็นเนื้อหาแท้ แต่พอเรามาแกะกรอบเสร็จเราเอามา ล้างเสร็จเราเห็นชัดเลยครับ เห็นชัดเลยว่า เห็นชัดเลยว่าเนื้อหาเนี่ยเนื้อหาองค์หนาเนี่ยไปไม่ได้ เนื้อหาองค์หนานี่น่าจะเป็นพระสร้างครับ พระที่เพิ่งสร้างมาเมื่อไม่กี่ปีหรืออาจจะ 10-20 ปีประมาณนี้ครับโดยประมาณนี้อันนี้ผมก็ไม่มีความรู้นะครับว่า แล้วเราก็จะไม่ตามไปดูพระที่ไม่มีเนื้อหาที่ไม่ถึง เราก็จะไปดูพระที่มีเนื้อหาถึงเท่านั้น ด้านหลังนี้ก็จะองค์นี้ก็จะพิมพ์คำว่าอะไรผมไม่แน่ใจวัดเกตชัยโยหรือเปล่าครับผมก็ดูอ่านจากตรงนี้นะครับวัดเกตชัยโยอันนี้ถ้าใครมีความรู้ก็แนะนำผมหน่อยเพราะว่า ผมจะไม่ดูพระทางด้านซ้ายแล้วเพราะว่า ยังไม่มีความรู้เรื่องพระแบบนี้เดี๋ยวผมจะมาโฟกัสเรื่องพระสมเด็จเกศชัยโยองค์ที่อยู่ด้านหน้านี้มากกว่า ก็ คลิปนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งครับที่เขาเรียกอะไรครับ พูดถึงผลดีผลเสียเวลาที่เราไปเช่าพระแผงข้างทางมาแล้วเราก็มาวิเคราะห์กัน ก็ผลดีก็จะประมาณนี้ครับผลเสียก็จะ มีพระบางองค์ที่ไม่ถึงครับเราก็จะจำเป็นจะยังไม่ต้องดูแต่วันนี้ผมมีความโชคดีได้มาแล้วได้พระ ที่มีเนื้อหาค่อนข้างไปทางแท้หนึ่งองค์อันนี้ผมใช้คำว่าค่อนข้างแท้หรือจะได้พระแท้มาแล้วหนึ่งองค์ สวัสดีเพื่อนๆเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ